ขบวนธงนักกีฬาของแต่ละคณะสีนะครับซึ่ง กีฬาสีทั้งหกสีนะครับได้นำตัวแทนของแต่ละคณะสีมาร่วมในขบวนธงกีฬาจากนั้นนะครับจะเป็นธง ขบวนธงชาติและธงโรงเรียน นะครับของนักศึกษาวิชาทหาร โรงเรียนขามแก่นนครครับ ถัดจากขบวน ธงชาติของ นักศึกษาวิชาทหารโรงเรียนขามแก่นนครจะเป็นขบวน สีแรกสีม่วงอัญชันครับ
ล้ำค่าสามัคคีเปรมปรีสมานฉันท์ สร้างสรรค์งานยิ่งใหญ่ร้อยดวงใจเป็นหนึ่งเดียว คณะสีอัญชันมีมากหลายเปล่งประกายสอดส่องทุกทั่วหน้า มาตรฐานสากลพร้อมกันมาพัฒนาสู่แนวนำชั้นเทคโนโลยีทั้งในเรื่องหลักสูตรวิชาการแกมในด้านของประชาคมอาเซียนวัฒนธรรมประเพณีได้เล่าเรียงพร้อมส่งเสียงแห่งพลังสามัคคีนะครับ สำหรับผู้ถือป้ายได้แก่นางสาวสิรินทิพย์ศิราวงศ์ชั้นม ห้าทับสิบและนายณัฐพลหมื่นมาชั้นม สี่ทับสี่ คทากรได้แก่นายชัยวัฒน์ชัยวีชั้นม สี่ทับสี่ผู้เชิญพานพุ่มเงินพานพุ่มทองได้แก่นางสาวจินจิราจำนงศิลป์ชั้นม ห้าทับสิบและนายสุทธิพัฒน์เทียนมงคลชั้นม สี่ทับสี่ ผู้เชิญพระบรมฉายาลักษณ์ได้แก่นางสาววัชราภูโทชั้นม ห้าทับสิบและนายพัฒพรชนกเถาทิพย์ชั้นม ห้าทับสิบ
Faculty of Violet has so much Glow Monitor every front, the leading class technology to develop. But in terms of the Asian community, culture has been described by everyone shout the sound of power.
เสียงปรบมือนะครับให้กับคณะสีม่วงอัญชันครับ ลำดับต่อไปจะเป็นขบวนพาเหรดของคณะสีเหลือง คณะสีเหลืองนะครับได้รับคอนเซ็ปต์สุขภาพดีด้วยกีฬา ประธานที่ปรึกษาคณะสีนะครับคุณครูวิลาวันคำมูล ประธานคณะสีนายธงชัยชาเหลา ผู้ถือป้าย นางสาว กุลพศร สู่นนทอง นางสาวจุฑารัตน์
เดินช้าๆคอยเขาหน่อยลูก
ศรีบุญพา คทากรนางสาวสุวลีศรีบุตรนางสาวสุนิตาแก้วพรหม
จะเป็นลมแล้วคทากร
นายวัฒนาพรหมดวงศรี
นางสาวไม่ใช่เหรอครับ
คทากรจะเป็นลมแล้ว
ผู้เชิญพานพุ่มเงินพุ่มทอง นายสราวุธ และนางสาว
เอากระทะเท้าเอามันสิลม
จนิสา ผู้เชิญพระบรมฉายาลักษณ์ นายศักดิ์สิทธิ์ และนางสาวกัญญารัตน์ สำหรับอัตลักษณ์ของคณะราชพฤกษ์สีเหลือง สุขภาพดีด้วยกีฬานะครับแสดงออกถึงการแข่งขันกีฬาอย่าง มีสุขภาพที่ดีนะครับทำให้ร่างกายสดชื่นแจ่มใส นะครับโดยขบวนด้านหลังได้มีอัตลักษณ์ของโรงเรียนขามแก่นนครวิชาการดีกีฬาเด่นศิลปะยอดดนตรีเยี่ยมนาฏศิลป์เลิศซึ่งพวกเราภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาสีเหลืองด้วยครับ และลำดับต่อไปจะเป็นขบวนวงโยธวาทิตของโรงเรียนนครขอนแก่น ซึ่งควบคุมวงโดยท่านอาจารย์สมโภช ปุ๊กเพียร อำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านผู้อำนวยการกันนิการศรีศักดิ์รัตนาท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนครขอนแก่น วันนี้ได้มา ร่วมในการ แข่งขันกีฬา ภายในของโรงเรียนขามแก่นนครเสียงปรบมือต้อนรับวงโยธวาทิตของโรงเรียนนครขอนแก่นด้วยครับ มาจากวงโยธวาทิตของโรงเรียน นครขอนแก่นนะครับตามด้วยขบวนพาเหรดของคณะสีแสดนะครับสีแสดทองกวาว ประธานที่ปรึกษาคณะสีนะครับคุณครูรวิจรเสนาชัย ประธานคณะสีนางสาวสุจิตราหอมหวน ผู้ถือป้ายนะครับนางสาวปณิดาหานบัวหานน้องบัว คณากรนะครับนายมาวินพานุรักษ์ นางสาวชยานันท์ ทองคล้ายนางสาววราพรโสดาจันทร์ ผู้เชิญพานพุ่มเงินพุ่มทองนะครับนางสาวสุพิสา สมกา นายสิทธิดล ปักพัก ผู้เชิญพระบรมฉายาลักษณ์นางสาวอาทิตยาชินธรรม นายประเมศไกรไกรจันทร์ ผู้ถือธงคณะสีนะครับนายณัฐพลศรีโบงครับ สำหรับอัตลักษณ์ของคณะสีแสดทองกวาวนะครับมาในนาม เปิดฟ้าสู่อาเซียนนะครับซึ่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะครับ หรือปีหน้านี้นะครับพวกเราก็จะก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างเป็นทางการนะครับวันนี้สีแสดได้รับ คอนเซ็ปต์นะครับเปิดแผ่นฟ้าสู่อาเซียนนะครับวันนี้อาเซียนมาทุกสิบประเทศนะครับทุกสิบประเทศโดยนักเรียนสีแสดนักกีฬาสีแสดสื่อนะครับสื่อให้เห็นถึงความเป็นอาเซียนในการเปิดแผ่นฟ้าเข้าสู่ประชาคม เอ อี ซี ขอเสียงปรบมือให้กับคณะสีแสดด้วยครับ โดยเฉพาะสาวเขมรนะครับสาวเขมรไทยเขมรพี่น้องนะครับ จากม หกทับสิบเอ็ดนะครับ วันชัยนะครับ สวยงามมากนะครับ แอมปรบมืออีกครั้งครับ และต่อไปนะครับถัดจากคณะสีแสดเป็นคณะสีฟ้าราชาวดีครับ
ค่ะสำหรับรูปแบบการจัดขบวนพาเหรดคณะสีฟ้านะคะ ราชาวดี ประธานที่ปรึกษาคณะ นางสาวนภัสรพีแสงโชติประธานคณะสีนางสาววิจารยาใจจันทึก ผู้ถือป้าย นางสาวจิราพรวรานนท์ นางสาวสุภาพรนวลจันทร์ นายธนพงษ์ปองใน นายณัฐานนท์อินสมบัติ ธงสีโดย นายณัฐพลโสอุบล พัฒากร นางสาววิชาพรพรหมีบุตร นางสาวเอื้ออำนวยกับบุญมา และก็มีพานพุ่มเงินพุ่มทองโดยขึ้นเสลี่ยง มีการรักชาติศาสตร์กษัตริย์ โดยมาคอนเซปต์ของขบวนคือภาคเพียรรักวิถีไทย ราชาวดีน้อมนำเด็กเป็นประจักษ์ ภาคเพียรรักวิถีไทยให้สูงส่ง เชิดชูชาติศาสตร์กษัตริย์ยั่งยืนยง เพื่อดำรงเอกราชประกาศไกล เกษตรกรรมวางรากฐานงานชีวิต เนรมิตต้นกล้าเป็นนาใหญ่ นาเต็มนา ปลาเต็มหนอง คันลองไทย นำพาใจชื่นฉ่ำแสนสำราญ ประเพณีบุญบั้งไฟใหญ่โออา ลอยกระทงคงคามาสืบสาน มาสืบเป็นสายที่ถักทอต่อตำนาน เป็นรากฐานเหนียวแน่นคู่แผ่น การละเล่นพาสุขสนุกยิ่ง คำว่าวิ่งติดลมสมทวิน ม้าก้านกล้วยงามตา หน้ายนยิน ศาสตร์แผ่นดิน เอกลักษณ์ประจักษ์เมือง
คณะสีฟ้าราชาวดีนะครับมาในนามภาคเพียรรักวิถีไทยเสียงปรบมือให้กับคณะสีฟ้าอีกครั้งหนึ่งครับ ตามด้วยวงโยธวาทิตของโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย ควบคุมวงโดยท่านอาจารย์ตะวันชายมยุรีสวรรค์ อำนวยการฝึกซ้อมโดยนะครับท่านรองผู้อำนวยการสาวิตรีตาตา รองผู้อำนวยการโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยครับเสียงปรบมือต้อนรับ วงโยธวาทิตของโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยครับ ต่อด้วยกองทัพนักกีฬาจากสีชมพูจามจุรีนะครับ ซึ่งประธานที่ปรึกษาคณะสีคุณครูอเนกหา ประธานคณะสีนายพิเชษไทยเกต ผู้ถือป้ายนะครับนางสาว วิทยาธุรยศ คทากรนะครับนางสาวสุภลักษณ์คำสวนออนคำสวนออนนะครับนางสาว
นางสาววัชรีศรีจันแดงมสี่ทับหกนะครับ นายว ริธินันสิงห์ลาสี่ทับหกนางสาวพิมนภาศรีโนนยางหกทับหก และนายอภิสิทธิ์ชนภักดีสี่ทับหกครับ
ครับผม ผู้ถือธงคณะสีนะครับนายราชานนท์คุณทวงศ์
มห้าทับสิบสองนะครับเป็นสายของม
ครับผม
สายทับหกและทับสิบสองนะครับ สำหรับอัตลักษณ์นะครับของคณะสีชมพู
ร่วมใจต้านยาเสพติดครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของกิจกรรมของ To be Number One นะครับเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาของโรงเรียนขามแก่นนครได้ขยายผลไปยังโรงเรียนต่างๆนะครับในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบห้า นะครับให้ครบทั้ง แปดสิบสี่ โรงเรียนนะครับซึ่งโรงเรียนขามแก่นนครเป็นโรงเรียนต้นแบบในการขยายผลสู่ทุกโรงเรียนในสพม ยี่สิบห้า ครับ
ครับผม ซึ่งแน่นอนครับว่าการแข่งขันกีฬาทุกปีนะครับเราจะแข่งขันกีฬาต้านภัยยาเสพติดนะครับซึ่งขบวนของคณะสีชมพูนะครับมาในนามร่วมใจกันต้านยาเสพติดนะครับสวยงามทีเดียวนะครับเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาคณะสีชมพูอีกครั้งครับ ถัดจากขบวนกองทัพนักกีฬาของคณะสีชมพูนะครับ สู่ขบวนนักกีฬา ริ้วสุดท้ายนั่นคือคณะสีเขียวตรีชวา ขอเสียงปรบมือต้อนรับคณะสีเขียวตรีชวาครับ
รูปแบบการจัดขบวนพาเหรดคณะสีเขียว ประธานที่ปรึกษาคณะสีนางอรพินสันเสริญสุข ประธานคณะสีนางสาวสุจิราทองโคตรผู้ถือป้ายนางสาวกมลชนกศรีสุวรรณ และและนางสาวชุติอุดมธนัทธีระคทากร นางสาวพัฒนันพลล่า นายณัฐพงศ์ศรีพายใจ และนายพิสุทธิ์ผิวดำ ผู้เชิญพานพุ่มเงินพุ่มทอง นายรัชชพิชา นางสาวนิติมาพรบันเกต ผู้เชิญพระบรมฉายาลักษณ์ นายสิริเกตปทุมศรี นางสาวพรทิพย์สุดงูเหลือม ผู้ถือธงคณะสี นายธวัชชัยมณีเนตร
ซึ่งหลักเศรษฐกิจพอเพียงนี้สอนให้เราดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง หรือพูดง่ายๆคือทำตัวพอประมาณ เดินทางสายกลางไม่ทำตัวฟุ่มเฟือย ซึ่งมีสามเสาหลักคือความพอประมาณมีเหตุผลและการมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ซึ่งในหลวงท่านได้คิดค้นโครงการตามพระราชดำริของพระองค์ซึ่งมีหลายโครงการและในหลายๆโครงการนี้ ทำให้ประชาชนชาวไทยเรามีความสุขความสงบและมีอยู่มีกินจนถึงทุกวันนี้ครับ
สวยงามนะครับคณะสีเขียว ตรีชวา
ครับนางไห นะครับนี่คือเอกลักษณ์ของความพอเพียงของชาวอีสาน
ขายปลาร้าครับ
ครับรวมทั้งความสวยงามในเรื่องของเศรษฐกิจทฤษฎีใหม่นะครับนำเสนอผ่านสแตนเชียร์นะครับ อของคณะสีเขียว
ครับผม ขอเสียง ปรบมือให้กับคณะนักกีฬาคณะตรีชวาสีเขียวอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับเป็นคณะสีสุดท้ายนะครับ กับลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการมอบเกียรติบัตรให้กับประธานที่ปรึกษาของคณะสีทุกคณะสีนะครับเรียนเชิญในส่วนของคณะคุณครูซึ่งเป็นประธานสีทุกคณะสีเตรียมความพร้อมสำหรับการรับเกียรติบัตรนะครับ
ครับกราบขอบพระคุณนะครับท่านประธาน นะครับที่ให้การ รับการเคารพกับนักกีฬาในแต่ละคณะสีนะครับซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากนายศรีวรงค์สวัสดิ์พงศ์